ทำไมเงียบกิบทำไมเงียบกิบกันหมดเลยเงียบกิบเหมือนเหมือนป่าช้าเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับวันนี้ขอพูดสำเนียงเนอนหน่อยก็เล่ากันนะเนอภาคไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับเพราะว่ามีคนชอบพแอดมินบอกแอดมินนี่ขอสเสียงขอเสียงเนอนหน่อยนะรักดีว่าง้ง นะว่างั้น็็รผสมกันเนื้อโคราชเนื้อสุพรรณเนื้อมอนเนื้อผสมกันหมดเลยนะรปรากฏว่านี่ฮะประเด็นนี้ครับประเด็นน้องชายธนาธ้ยัดใต้โต๊ะยี่สิบล้านปรากฏว่าเป็นข่าวงเงียบคลิปไม่มีใครสนใจอะไรเลยรายการถามกงกง ห้ามอบอิมก็ไม่คนสนใจสื่อไหนก็ไม่สนใจพักฝ่ายค้านที่คอยแบบโอ้โหสํารวจนั้นสํารวจนี้เก่งเหลือเกินจับผิดนั้นจับผิดโครงการนี้จับผิดลุงตูนี้โอ้โหเหลือดําน้ำนี่มีทุจริตนะโครงการนั้นอะไรอะไรอะโครงการคนละครึ่งมีทุจริตโครงการไหนมีทุจริตนี่จับผิดลุงตูได้หมดเลยแต่เก่งมาก ดาราต้องโฟกัสนี่โฟกัสโฟกัสนี่โอ้ยตั้งแต่เข้าสภามานี่ก็สงสัยนั่นสงสัยนี่ถามนะโอ้ทำไมริบมีสองมาสองมาตฐานอย่างนี้ทมไมริบไม่เท่ากันอย่างนี้สงสัยนั่นถามนั่นทําไมงบน้าท่วมทําไมต้องบริจาคนะไม่มีงบช่วยเหลืออะไรไงทําไมโอ้สงสัยเก่งเหลือเกินแต่ปรากฏว่า ยัดเงิไนโต้ยี่สิบล้านพากกันเงียบกิ๊บเงียบเป็นเป่าซากเลยเบะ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 เคยเห็นไหมเคยเห็นคนใบไหมเบะเบะปิดตาปิดหัวไม่เห็นไม่เห็นไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยใครโกงยี่สิบล้านยัดไตโตะอะไรมาสนใจทั้งนั้นเลยอะเบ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 ะอ่ะอมองไม่เห็นอะอ่หลบตาหลบตาข้างหนึ่งอะอ่ะอะอะพิจิตรถามโกงโกงก็อ่ะไม่สนใจไม่เชิญหรอกไม่เชิญมาหรอกอ นะแบบนี้เขาเรียกว่าสองมาตรฐานใหม่แบบนี้เขาไม่เรียกสองมาตรฐานดอกแบบนี้เขาเรียกว่าสองล้านมาตรฐานพอฝ่ายตัวเองทอํามีข้อสงสัยมีข้อพิรุษมีข้อทุจริตนี่พาันเงียบกิ๊บอย่างไอ้จำนำข้าวอย่างนี้ก็ไม่เคยจะพูดถึงเลยไม่เคยพูดถึงแม้แต่นิดเดียว นะไปพูดถึงแต่นัวหน่ะเรือดำาน้าซือมาทำไมเรือดำาน้าซื้อมาทำไม้เรือ,อดำาน้ามาซื้อมาน้ําทอดำหนามซื้อมาทำไม,ม,ำไมนี่ประโยชน์อะไรเนี่ยพูดอยู่อย่างนั้นนะแต่พอไฟตจวเองนี่ทุจริตนี่เออเงียบยิบเงียบเป็นใบไม่สงสัยอะไรทั้งนั้นแหละไม่อยากจะพูดถึงอยากจะมองผ่านๆไปอยากจะให้มันผ่านๆไปเร็วๆเลยซ้ํา น,ะนี่จนสวก็ต้องไปคุดออกมานี่สวนี่สวต้องไปลื้อคดีออกมาตอนนี้เขาต้องลื้อคดีออกมาแล้วเขาบอกว่าโสงจืมขนาดนี้มันต้องลื้อคดีแล้วมันปล่อยไว้ไม่ได้สงสัยท่านอายการท่านอายการอดีตผู้พิพากษาท่านก็สงสัยว่ะทำไมเงียบกันมดไฟข้า้นพากันเงียบกันมด ดาราจอมชงจอมแฉนี่ก็เงียบกันหมดไม่พากันไปคุดบังแล้วนะอย่าทำตัวสองมาตรฐานเรานะโอ้แบบนี้เขาเรียกว่าสองร้อยล้านมาตรฐานอย่างงี้ <c oughs> หัวรอบเป็นภาษาโคราชก่อนนะ <c oughs> <c oughs> ใจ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 ในี่คนรอเป็นภาษาโคราชเออนะอยากให้เขาว่าได้สิอยากให้อยากให้เขาว่าได้ว่าสองมาตรฐานนะอยากให้เขาว่าได้ตัวสอบพวกเดียวกันด้วยนะตัวสอบพวกเดียวกันด้วยเข้าใจไหมก่อนที่จะไปตัวสอบคนอื่นนะตัวสอบพวกเดียวกันก่อนใจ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  อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ